สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนหุ้นที่มีความเคลื่อนไหวอย่างโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2563 สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ดัชนีแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ หลังจากที่ปรับขึ้นค่อนข้างแรงแล้ว แล้วก็มีบางช่วงที่มีแรงขายทำกำไรสลับเข้ามาบ้าง ซึ่งบรรยากาศการเก็งกำไรโดยรวมก็ยังถือว่ายังเป็นบวก หลังดัชนียืนเหนือระดับ 1,115 จุดได้ แม้ภาพรวมโดยรวมจะยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามานัก แต่นักลงทุนก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 อย่างใกล้ชิดค่ะโดยขณะนี้ในยุโรปจำนวนผู้ติดเชื้อเริ่มทรงตัวทำให้มองว่าน่าจะเข้าใกล้จุดสูงสุดในเวลาอันใกล้นี้ ส่วนสหรัฐก็ยังเห็นการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อที่เร่งตัวขึ้น แต่สหรัฐก็มีการหักล้างด้วยมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ 1,130.67 จุด เพิ่มขึ้น 4.81 จุด คิดเป็น 0.43% มูลค่าการซื้อขาย 28,529.86 ล้านบาท ส่วนรายการของเราหุ้นอินไซด์ในวันนี้ขอนำเสนอบริษัทกังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนหรือ GPI ค่ะ ซึ่งในวันนี้บอกเลยว่าเขาได้ประกาศข่าวแตกลายธุรกิจออกมาทำให้หลายๆคนอาจจะงงถึงที่มาที่ไปในครั้งนี้ เพราะบอกเลยว่าเป็นธุรกิจที่ไม่คาดคิดจริงๆค่ะโดยล่าสุดค่ะ คุณผู้ชม GPI นั้นก็ได้เตรียมเข้าลงทุนธุรกิจโรงไฟฟ้า หลังบอร์ดอนุมัติใช้งบลงทุน 250 ล้านบาท เข้าถือหุ้น 25.45% ในบริษัท True Energy จำกัด เพื่อลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงจากขยะ ในจังหวัดนครสวรรค์กำลังการผลิตติดตั้ง 9 เมกะวัตต์ ที่มีสัญญาจำหน่ายไฟฟ้าแก่กฟผ.และได้รับ adder 3.50 บาทต่อหน่วยเป็นระยะเวลา 7 ปี นับจากวันที่เริ่มต้นจำหน่ายไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะเริ่มผลิตไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายเชิงพาณิชย์ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ค่ะ ด้านดร.ปราจิน เอี่ยมลำเนาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทของ GPI ได้บอกค่ะว่าที่ผ่านมาบริษัทได้มองโอกาสขยายลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ที่จะเพิ่มความมั่นคงแก่ผลการดำเนินงานในอนาคต การลงทุนดังกล่าวถือว่าเป็นการขยายธุรกิจครั้งสำคัญของบริษัท โดยมองว่าโครงการการซื้อไฟฟ้าโรงไฟฟ้าเชิงขยะเป็นธุรกิจที่มีรายได้มั่นคงจากสัญญาการจำหน่ายไฟฟ้าขณะเดียวกันบริษัทก็จะได้รับสิทธิในการเป็นกรรมการบริษัทในบริษัท True Energy จำกัด ส่วน True Energy ก็จะรับผิดชอบการบริหารโรงไฟฟ้าและจัดการหาขยะชุมชนเพื่อนำมาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิง RDF หรือ Refuse Develop Fuel เพื่อผลิตไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งปัจจุบันมีแหล่งขยะเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่า GPI นั้นก็เป็นการผันตัวไปซบอกโรงไฟฟ้าสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากที่ตอนนี้ไวรัสโควิด -19 ก็ระบาด งานมอเตอร์โชว์ก็น่าจะพักไปก่อนค่ะปิดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ราคาหุ้น GPI ปิดที่ 1.20 บาท ลดลง 0.03 บาท คิดเป็น 2.44% มูลค่าการซื้อขาย 0.25 ล้านบาท และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ